สวัสดีค่ะ แก้วจากนิสสันนางรองนะคะ วันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาพบกับเจ้านี่เลย NISSAN ALMERA 1.0 เทอร์โบตัวนี้นะคะ วันนี้แก้วมาพร้อมกับรุ่นท็อป VL นะคะ มีชุดแต่งรอบคันมานำเสนอคุณลูกค้าด้วยค่ะ มีอะไรกันบ้างมาชมกันเลยค่ะ ตามมาค่ะ ค่ะเจ้านี่เลยค่ะ แก้วมาพร้อมชุดแต่งรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จาก Amotriz นะคะ ตัวนี้นะคะกระจังหน้าจะหล่อเข้ารูปให้ในเรื่องของความสวยงามและสปอร์ตดุดันนะคะ คุณลูกค้าเอาอันนี้เลยค่ะชมเลยค่ะ ค่ะสำหรับชิ้นงานนะคะ ด้านหน้าตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบหล่อเข้ารูปนะคะ ให้ในเรื่องของความสปอร์ตแล้วก็ดุดันเลยทีเดียวนะคะ ชิ้นงานเราก็จะมีในส่วนของขลิบด้วยสติกเกอร์แดงนะคะ ตัวนี้นะคะ รอบคันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ มานี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวแก้วจะพามาชมด้านท้ายรถกันนะคะ ตัวนี้ด้านท้ายนะคะ ติดตั้งสปอยเลอร์เป็นสีดำเงานะคะ ตัดกับตัวรถนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายตัวนี้จะหล่อเข้ารูปนะคะ ด้านนี้เลย แถมติดตั้งตัวนี้มาด้วยนะคะ จะเป็นท่อหลอก3ท่อนะคะ ทรงกลมตัวนี้เลยค่ะ ทำให้รถดูดุดันแล้วก็เพิ่มความสวยงามสปอร์ตเร้าใจไปด้วยในตัวเลยนะคะค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เจ้า NISSAN ALMERA 1.0 Turbo ตัวนี้นะคะแก้วมาพร้อมกับตัวนี้เลยนะคะล้อแม็กพร้อมยางขอบ 17 นิ้วนะคะ แม็กจากค่ายเวลสปอร์ตนะคะ แล้วก็ในส่วนของยางขนาดยางอยู่ที่ 215/45 R17 นะคะ ชุดนี้นะคะ เดือนสิงหาคมของเราลูกค้าไม่ต้องจ่ายเลยนะคะ แก้วจัดโปรโมชั่นให้อย่างสวยงามตามนี้เลยค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ ในส่วนของลายแม็กลายยางอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ แก้วจัดโปรโมชั่น ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกลายแม็กลายยางได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแม็กลายนี้ยี่ห้อนี้นะคะ ก็คือจัดสรรให้ตามความต้องการ ก็อยากได้แบบไหนรุ่นไหนสีไหนก็ request เข้ามาเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการเปิดในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะคะ เดือนนี้แก้วมีโปรโมชั่นเปิดให้ลูกค้าฟรีด้วยนะคะ ติดตั้งแล้วเปิดแล้วสวยงามประมาณนี้เลยค่ะ มีให้ทุกคันนะคะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ แก้วและทีมงานนิสสันนางรองนะคะนำโปรโมชั่นดีๆมาฝากคุณลูกค้านะคะสำหรับชุดแต่งรอบคันแต่งสวยแต่งเท่ดุดันเหมือนรถคันนี้นะคะ ลูกค้ากำเงินมาเพียง 49,000 บาทแค่นั้นเองนะคะ ก็จะได้เจ้านี่ไปเลยนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันและ NISSAN ALMERA 1.0 Turbo นะคะ ค่ะสำหรับบริการของทางแก้วและนิสสันนางรองนะคะ จะมีบริการคุณลูกค้าในเรื่องของการบริการเก็บเอกสารฟรีถึงหน้าบ้านเซ็นสัญญาให้ฟรีถึงหน้าบ้านไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายในวันยื่นเอกสารนะคะ พร้อมกันนี้นะคะยังมีบริการนำรถไปส่งคุณลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าท่านใดที่สนใจทดลองขับ หรือสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะแก้วจะทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างนี้นะคะค่ะ ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะคะ